ออกตัวหน่วง เร่งไม่ทันใจ ถึงเวลายกระดับการส่งกำลังด้วยเม็ดตุ้มคุณภาพจาก NCY เปลี่ยนแล้วสัมผัสได้ในทันที กว่า 70% ของคนที่ขี่รถระบบ CVT ยังใช้เม็ดตุ้มเดิมที่ติดรถ ทั้งที่เป็นหนึ่งในจุดสำคัญที่สุดของการส่งกำลัง เม็ดตุ้มเดิมจากโรงงานมักให้ feel การขับขี่แบบกลางๆ ไม่ตอบโจทย์สายเร่งหรือสายแต่งที่ต้องการแรงต้น และเมื่อใช้งานไปนานๆ ก็มักเกิดปัญหา เช่น น้ำหนักเม็ดตุ้มคลาดเคลื่อนส่งผลให้รอบเครื่องสวิง วัสดุสึกง่ายเสียทรงทำให้การส่งกำลังสะดุด รถออกตัวอืดทั้งที่เครื่องยังดีอยู่ เม็ดตุ้มจาก NCY จะช่วยยกระดับสมรรถนะ CVT ของคุณให้ตอบสนองได้ตั้งแต่การออกตัว เพราะผลิตด้วยวัสดุ Teflon เกรดพิเศษ ลดแรงเสียดทานขณะหมุน ทำให้เม็ดตุ้มทำงานลื่นไหลไม่สะดุดแม้ใช้ต่อเนื่อง แกนด้านในขึ้นรูปจากทองเหลืองแท้ ด้วยเครื่องจักร CNC ควบคุมน้ำหนักและขนาดได้แม่นยำในทุกเม็ด ค่าความคลาดเคลื่อนต่ำ น้ำหนักบาลานซ์ 100% ลดปัญหาการส่งกำลังสะดุดหรือรอบสวิง โดยเม็ดตุ้ม NCY มีขนาดและรุ่นที่รองรับดังนี้ เม็ดตุ้มจาก NCY เปลี่ยนแล้วช่วยทำให้ออกตัวไว แรงต้นชัด อัตราเร่งต่อเนื่องไม่มีสะดุด ลดอาการสะดุดระหว่างรอบ เปลี่ยนฟีลลิ่งการขับขี่ให้มั่นใจขึ้น รองรับการใช้งานทั้งรุ่นยอดนิยมเช่น Honda Yamaha Suzuki Vespa และ Lambretta สำหรับใครที่สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือสั่งซื้อสินค้าของทาง NCY สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดผ่านช่องทางออนไลน์ตามนี้ได้เลยครับ